อืม
ยังไม่บอกเลยว่ามันคืออะไร อันนี้คือ
อันนี้คือข้าวซอยนะคะ
ข้าวซอยแต่น้ำขนมจีน
ใช่
อืม เวียงทำน้ำเองเนาะ
ใช่ใช่
ส่วนเส้นนี่คือเป็นเส้นข้าวซอย โอ้โห
อืม
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมาก
จริงเหรอ
อืม
อันนี้คือไม่ปรุงอะไรเลยนะ มีแค่ <laughs> มีแค่นี้
อืม
อื้อหือกินอย่างอร่อยอร่อย
อันนี้ชอบกินกว่าน้ำข้าวซอยทอดน้ำข้าวซอยเหมือนเขาจะใส่กะทิเนาะ
อันนี้ไม่มีกะทิ
อืม
อืม สุดยอด ตาผมลองกินบ้าง ผมยังไม่ได้ลองเลยนะ น้ำ เผ็ดมากเลย ลองดูครับ
เธอเต็มที่เยอะแล้ว
เส้นข้าวซอย น้ำ น้ำเงี้ยวเหรอ
อืม
อืม มันก็แปลกดีเนาะ
อืม อร่อยไหม
อืม อร่อย ชอบ อือหือ